กิจการบทที่แปดข้อยี่สิบหกถึงสี่สิบนะครับก็ สิ่งที่ผมได้สิ่งที่ผมเห็นจากพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะครับในข้อที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ย นะครับผมสิ่งที่ผมสังเกตเห็นพระคำในตอนนี้ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดผมสังเกตเห็นชีวิตของขันทีนะโอเคพี่น้องอาจจะพูดถึงชีวิตฟิลิปมาเยอะแล้วนะแต่ผมสังเกตถึงชีวิตของขันทีนะพระเจ้า ผมเห็นท่าทีของขันทีที่เขา แสวงหา ใช่ไหมครับเขาแสวงหาเขามานมัสการที่เยรูซาเล็ม ลองเราลองมองดูว่าเออดังนั้นคนที่แสวงหาเนี่ย พระเจ้าจะ พระเจ้าจะทรงโปรดสำแดงในชีวิตของเขาอย่างแน่นอนพระเจ้าสำแดงผ่านทูตสวรรค์ที่ไปสำแดงกับฟิลิปฟิลิปก็มาหาขันทีใช่ไหมครับดังนั้น พระเจ้าจะทรงใช้คนของพระเจ้าไปทำการกับคนที่กำลังแสวงหา นะครับหรือวันนี้โอเคถ้าไม่มีมนุษย์มาทำการในชีวิตของเราเมื่อเราแสวงหาพระเจ้า พระเจ้าแต่พระเจ้าก็อยู่กับเราอยู่แล้วดังนั้นทุกวันนี้ คืออัศจรรย์ทุกวันนี้คือพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเราตอนนี้เรารู้แล้วดังนั้นเราควรเรียนรู้ท่าทีของขันทีใช่ไหมขันทีเขาแสวงหาเขามานมัสการพระเจ้าจากเอธิโอเปียมาเยรูซาเล็ม มันก็คงไกลกันพอสมควรนะครับแต่เขาก็ สละเขาเป็นคนที่รับผิดชอบมีงานที่ต้องรับผิดชอบด้วยใช่ไหมเป็น เป็นเป็นนายคลังทรัพย์ของประเทศอ่ะ <laughs> ลองนึกดูนะครับแต่เขาก็ยินดีเสียสละเวลาเพื่อที่จะมาแสวงหาพระเจ้ามานมัสการพระเจ้าแสดงว่าเขาเคยได้ยินเรื่องราวพระเจ้าระดับหนึ่ง เขาจึงอยากรู้เขาจึงมานมัสการพระเจ้าใช่ไหมครับเราจะเห็นสังเกตได้ว่าเขาเป็นคนที่แสวงหาอย่างไงอีกแม้แต่อยู่ในรถเขาไม่ปล่อยเวลาครับเขามาแล้วเขาได้พระคัมภีร์พระธรรมอิสยาห์มาเขาอยากอ่านแล้วพระคัมภีร์เนี่ย จากที่ผมเคยฟังอาจารย์ ท่านหนึ่งเขาพูดถึงว่าในสมัยนั้นเนี่ยพระคัมภีร์จะมีอยู่เฉพาะใน ธรรมศาลานะครับผมไม่รู้แล้วว่าอาจารย์คนไหนพูดน่าจะเป็นอาจารย์ประกาศสิทธิ์หรือเปล่า นะบอกว่ามีอยู่ในเฉพาะธรรมศาลานะครับแล้วก็ ราคาก็แพงด้วยนะครับหายากนะครับเขายินดี ผมว่าเขายินดีจ่ายราคาในการซื้อพระคัมภีร์นะครับแล้วก็มาอ่าน นะครับแล้วก็ ใช้เวลาบนรถม้าในการอ่านนะครับแม่นางบอกว่ารถอาจจะไม่วิ่งเร็วนะครับ ใช่ไหมแม่นางบอกว่ารถม้าคงไม่วิ่งเร็วจึงสามารถอ่านได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันผิดหลักการธรรมชาตินะเวลาเราอยู่บนรถเราถูกสอนมาตลอดว่าอย่าอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหม <laughs> แต่ว่าคนนี้ไม่สนใจครับอ่านพระคัมภีร์นะครับ เอาไม่ใช่ไม่อย่าอ่านพระคัมภีร์อย่าอ่านหนังสือใช่ไหมเวลาเรานั่งบนรถอย่าอ่านหนังสือแต่นี่ด้วยใจแสวงหาไม่สนใจอะนะครับจะอ่านอย่างเดียวเลยนะครับแต่บางทีการแสวงหาแบบมันก็มีแบบอ่าเรียกว่าอะไร มีความเหมาะสมมีความถูกต้องอยู่เนาะ <laughs> นะครับเวลาที่จะอ่านพระคัมภีร์แต่โอเคตอนนี้เขารู้สึกผมคิดว่าเขาคง ไปนมัสการแล้วเขาคงประทับใจในไม่ว่าจะเป็น ผู้คนที่แสวงหาพระเจ้าไม่ว่าจะเป็น บรรยากาศของที่เยรูซาเล็ม ทำให้เขาอยากรู้จักพระเจ้าใช่ไหมครับเขาก็เลยแสวงหา ในตรงนี้ที่เราเห็นเนาะ เขาใช้เวลาในการแสวงหา ในข้อที่ยี่สิบแปดเนี่ย นะครับเราก็เห็นว่าโอเคพูดไปแล้วเมื่อกี้นะครับแม้ขณะเดินทางเขาก็ยังไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปใช่ไหมครับในข้อที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เราจะเห็นว่า ฟิลิปใช่ไหมครับที่ประกอบด้วยพระวิญญาณนะครับฟิลิปประกอบด้วยพระวิญญาณดังนั้นคนที่ประกอบด้วยพระวิญญาณก็จะทำอะไรที่เกินความจำกัดของมนุษย์เขาวิ่งเข้าไปใกล้รถม้านะครับแม้ว่ารถม้าจะวิ่งวิ่งช้าแค่ไหนผมก็เชื่อว่าโดยมนุษย์ธรรมชาติธรรมชาติของมนุษย์ ไม่สามารถวิ่งทันแน่นอน แม้จะวิ่งทันแต่ก็เหนื่อยหอบ แล้วก็ไม่สามารถที่จะพูดกับขันทีได้ ใช่ไหมลองนึกดูพี่น้องลองไปวิ่งสัก ไม่ต้องถึงโลหรอกเอาสักครึ่งกิโลเนี่ย นะครับ พี่น้องคิดว่าพี่น้องจะวิ่งได้ไหมตอนนี้ผมผมก็เช็คร่างกายตัวเองอยู่นั่นตอนนี้ผม ตอนนั้นผมแค่ไปเดิน แค่เดินก็ยังแบบเฮ้ยเรายังรู้สึกว่าเอ๊ะ เราอายุเยอะขนาดนี้แล้วแบบรู้สึก มันไม่กระฉับกระเฉงมันรู้สึกมันเออมันมันลำบากแล้วไปออกกำลังกายก็ รู้สึกว่าไม่สามารถทำได้เต็มที่เหมือนแต่ก่อนละนะครับดังนั้นผมว่าแต่ว่าถ้าเรามีชีวิตที่ประกอบด้วยพระวิญญาณเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้เกินความจำกัดของมนุษย์อย่างแน่นอนนะครับเราจะสามารถวิ่งเข้าไปทันรถม้านะครับเราจะเห็นคำพยานของบางคนวิ่งทันรถยนต์ก็ได้นะครับ <laughs> นะครับ ก็มันต้องเข้าไปใกล้มากเลยนะพี่น้องใช่ไหมใกล้มากจนแบบสามารถได้ยินอ่ะได้ยินสิ่งที่ขันทีแบ่งปันเอ้ยไม่ใช่ได้ยินสิ่งที่ขันทีอ่าน ทำให้โอ้โหแบบแล้วสามารถพูดคุยกับขันทีได้ด้วย มันไม่ธรรมดานะนะครับมันมันเกินความจำกัดอยู่นะแม้ว่าแม้ว่ารถม้าจะวิ่งช้าแค่ไหนก็ช่างผมว่า ก็เราก็ไม่สามารถที่จะไปวิ่งทันมันได้หรอก ดังนั้นเราเห็นว่าความจำกัดที่พระเจ้าทำนะพระวิญญาณของพระเจ้าทำในชีวิตของเราเนี่ยมันมากเกินแล้วพี่น้องก็คงมีประสบการณ์อย่างนี้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับประสบการณ์ที่เฮ้ยบางครั้งเรารู้ว่าเราทำไม่ได้อะแต่ว่าเอ๊ะทำไมเราทำได้ นั่นคือพระวิญญาณของพระเจ้าช่วยเราเสริมเราเพราะในพระธรรมฟิลิปปีบทบทที่สี่ข้อที่สิบสามว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งได้ โดยพระเจ้าผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าใช่ไหมครับดังนั้นเราทำทุกสิ่งได้จริงๆในลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ดก็บอกว่าเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งพระเจ้าทรงกระทำไม่ได้ นะครับไม่มีอะไรเลยที่พระเจ้าทำไม่ได้ นะครับดังนั้นบางอย่างบางเรื่องจำกัดนี่มันมีความจำกัดในชีวิตของเราแต่พระวิญญาณของพระเจ้าจะไม่เป็นความจำกัดนะครับพระวิญญาณของพระเจ้าจะช่วยให้เราอยู่เหนือความจำกัดได้ นะครับ แล้วก็ข้อที่สามสิบเอ็ดเราก็จะเห็นว่าขันทีก็พูดกับฟิลิปว่าถ้าไม่มีใครพูดให้ฟังมันจะรู้ <laughs> ไม่ไม่รู้แน่นอนถ้าไม่มีใครอธิบายใช่ไหมครับข้อสามสิบเอ็ดก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับว่าข่าวประเสริฐหรือเรื่องราวของพระเจ้าเนี่ยถ้าไม่มีใครพูดออกไปเขาก็ไม่รู้นะครับในพระธรรมโรมบทที่สิบข้อที่สิบสี่พี่น้องเปิดพระธรรมโรมอ่านให้ฟังสักคนหน่อยครับโรมบทที่สิบข้อที่สิบสี่นะครับตอนนี้เริ่มเงียบแล้วผมก็เลยอยากได้ยินเสียงพี่น้อง โรมบทที่สิบข้อที่สิบสี่ มีไหมครับมีใครเปิดอ่านไหมครับ
แต่พวกท่านที่ยังไม่เชื่อในพระองค์จะทูลขอต่อพระองค์ได้อย่างไร และพวกที่ยังไม่ได้ยินถึงพระองค์จะเชื่อในพระองค์ได้อย่างไร และเมื่อไม่มี ผู้ประกาศเขาจะได้ยินถึงพระองค์ อย่างไร
เอเมนนะครับถ้าไม่มีผู้ประกาศ จะได้ยินถึงพระองค์ได้อย่างไรนะฉบับของยิ่งยงมันทันสมัยเกินไปรู้สึกมันฟังขัดขัด <laughs> ในฉบับไหนนี่ยิ่งยง อ่า แล้ว โอเคเมื่อกี้
แบ่งปันครับ
ครับผม
แบ่งปันครับผม
ครับผมครับ อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมผม
นี้กำลังแบ่งอยู่
<laughs> โอเค นะครับก็คือเมื่อกี้เราเห็นว่าขันทีก็คือบอกบอกพูดกับฟิลิปว่าถ้าไม่มีใครพูด ก็คงไม่รู้ได้ใช่ไหมครับเหมือนในพระธรรมโรมที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้ว่าโรมบทที่สิบข้อที่สิบสี่ว่าถ้าไม่มีใครประกาศข่าวประเสริฐ ก็ไม่ไม่สามารถรู้ได้นะครับดังนั้นเมื่อเราเป็นคนที่มีกุญแจสวรรค์เนี่ยมีข่าวประเสริฐอยู่ในมือ เราก็ควรที่จะไปประกาศข่าวประเสริฐใช่ไหมครับเมื่อวานผมก็แบ่งปันในพระธรรมโรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบหกเหมือนกันว่าข่าวประเสริฐ อ่าไม่ข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้านะครับใช่ไหมครับอาจารย์เปาโลพูดว่าไม่มีความละอายดังนั้นคนที่เชื่อพระเจ้าคนที่รู้จักพระเจ้าแล้วจึงไม่ควรมีเรื่องไหนที่ต้องอายเลยนะครับเพราะข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องอยากเห็นฤทธิ์เดชแบบฟิลิปตอนนี้ฟิลิปกำลังวิ่งทันรถม้านะครับ ให้เราประกาศข่าวประเสริฐนะครับให้เราประกาศข่าวประเสริฐแล้วเราจะเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่ทำงานในชีวิตของเรามากขึ้นเพราะข่าวประเสริฐเป็นฤทธิ์เดชนะครับ
อืม ติ
อืมนะครับ ข้อที่ สามสิบสองนะครับสามสิบสองถึงสามสิบสามเนี่ย ก็ เราจะเห็นว่าพระคัมภีร์พูดถึง ก็คือพระธรรมอิสยาห์นั่นแหละใช่ไหมครับที่แม่แม่เบน
อืม
ได้พูดถึงนะครับใช่ไหมครับพระธรรมอิสยาห์ซึ่งก็กล่าวถึงพระเยซูนะครับพูดถึงพระเยซูแต่ว่าขันทีก็ไม่รู้ใช่ไหมในข้อที่สามสิบสี่ สามสิบห้าเวลานี้ฟิลิปก็เลยฉวยโอกาสในการที่จะประกาศ ประกาศข่าวประเสริฐนะครับแต่เราจะสังเกตเห็นท่าทีของฟิลิปที่ประกาศข่าวประเสริฐตอนนี้ ฟิลิปประกาศสิ่งที่ผมเห็นลักษณะของฟิลิปที่ประกาศตอนนี้อยู่สองอย่าง คือฟิลิปประกาศด้วยความถ่อมใจ
อืม
นะครับเพราะว่า เพราะว่าขันทีนี่บอกว่าท่านเป็นผู้นั้นไหมนะครับบางคนอาจจะเป็นไงครับฉวยโอกาสนี้แหละยกตัวเองเพราะขันทีนี่เป็นคนขันทีเป็นคนมีหน้ามีตามี มีเงินนะครับถ้าเกิดอยากได้หน้าอยากได้ตาอยากได้เกียรติยศชื่อเสียงผ่านคนคนนี้อยากได้ตำแหน่งอยากได้อะไรเนี่ยสามารถพูดได้เลยใช่ไหม แบบโอ้โอเคพระเจ้าใช้ผมนี่แหละมานะ <laughs> อะไรอาจจะอาจจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมแต่ไม่ไม่ใช่ฟิลิปประกาศด้วยความถ่อมใจเหมือนกับยอห์นใช่ไหมครับข้าพเจ้าจะเล็กลงนะครับแต่พระเจ้าต้องใหญ่ขึ้น นะครับนั่นคือสิ่งที่ ท่าทีสำคัญในการประกาศเพราะเราสังเกตได้ว่าตอนนี้ขันทีถามฟิลิปใช่ไหมครับเล็งถึงตัวท่านเองหรือเล็งถึงผู้อื่นบอกข้าพเจ้าเถิด
อืม
อืมนะในข้อที่สามสิบสี่พี่น้องเห็นใช่ไหมครับฟิลิปก็เลยประกาศด้วยความถ่อมใจนะครับฟิลิปก็บอกว่า อ่าแต่ฟิลิปก็เลย จึงเริ่มเล่าจับต้นกล่าวตามพระคัมภีร์ข้อนั้นชี้แจงถึงเรื่องพระเยซูและสิ่งหนึ่งที่เห็นในการประกาศของฟิลิปก็คือ จับต้นกล่าวตามพระคัมภีร์คือประกาศอย่างครบถ้วน นะครับ
อืม
ประกาศอย่างครบถ้วนไม่ใช่ประกาศแค่ว่าอยากได้พระพรวะเอารับเสือเด้ออธิษฐานอืมเอาพระพรไปพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรอันนี้คือไม่ใช่นะคือเขาประกาศด้วยความครบถ้วนนะครับประกาศตั้งแต่ต้นจนถึงพระเยซูนะครับจนพูดถึงเรื่องราวของพระเยซูนั่นนั่นคือสิ่งที่ฟิลิปทำนะครับดังนั้นโอเคบางทีเราก็อยากเห็นคนรับเชื่อใช่ไหมครับแต่เราก็ประกาศแบบรีบร้อนอ่ะรับพระพรน้ำกันเด้อ
อืม อืม
ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยยังไม่ได้พูดถึงอะไรเลยแต่ว่าเขาอธิษฐานรับเชื่อแล้วนะครับ นะครับบางครั้งก็อาจจะ เขาอาจจะไม่ได้รับพระพรอย่างแท้จริงก็ได้นะครับดังนั้นเราต้องประกาศอย่างครบถ้วนเมื่อคนที่ได้ฟังข่าวประเสริฐอย่างครบถ้วน เขาจะตัดสินใจเองครับในข้อที่สามสิบหกถึงสามสิบแปดนะครับก็เป็นเรื่องการบัพติศมาใช่ไหมเราจะเห็นว่าขันทีขอร้องอยากบัพติศมานะครับแล้วเราจะเห็นหลักการการบัพติศมาในตรงนี้ที่ชัดเจนที่ผมเห็นในตรงนี้มีอยู่สองอย่างนะครับอันแรกเลยก็คือเต็มใจ อยากอยากรับบัพติศมาเต็มใจแล้วก็เชื่อเราจะเห็นในข้อสามสิบเจ็ดว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเยซูคริสต์เป็นบุตรของพระเจ้า ดังนั้นเต็มใจและเชื่อนะครับเต็มใจและเชื่อรับได้เลยบัพติศมาไม่ต้องไปเรียนจบ ปริญญาตรีก่อนค่อยมารับบัพติศมาไม่ต้องนะครับดังนั้นถ้าเขาเชื่อและเขาเต็มใจที่จะรับรับได้เลยนะครับโอเคแต่ว่าบทเราก็อาจจะถามสักหน่อยหนึ่งเชื่อจริงไหม <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าโอเคถ้าเราเช็คแล้วเขาเชื่อจริงนะครับเขาเต็มใจจริงให้เขารับได้เลยนี่คือหลักการง่ายๆใช่ไหมเราสังเกตจากตรงนี้ได้เลยว่าฟิลิป บอกว่าจะมีอะไรขัดข้องได้ล่ะถ้าเมื่อท่านเต็มใจใช่ไหมครับในข้อที่สามสิบ เก้าก็เป็นประสบการณ์ที่เหนือธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งของฟิลิปแล้วครับพอขึ้นมาจากน้ำปุ๊บ หายแวบไปเลยครับนะครับไปกับพระวิญญาณเลยเรียบร้อยนี่คือประสบการณ์แบบเหนือธรรมชาติจริงๆเหนือความจำกัดของมนุษย์จริงๆนะครับดังนั้น
อืม
พี่น้องครับบางครั้งเราอาจจะจำกัดว่าโอ้น้ำมันรถก็ไม่มีจำกัดว่า อากาศก็ไม่เป็นใจนะครับมีความจำกัดว่าข้าวก็ยังไม่กินนี่ความจำกัดของมนุษย์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจะไม่มีความจำกัดในชีวิตของเราในการที่จะเป็นพยานในการที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐแล้วเขาออกไปที่เมืองไหนในข้อที่สี่สิบว่าเขาไปที่ไหนเขาประกาศทุกที่นะครับโอ้เป็นสิ่งที่เราควรเอาเป็นแบบอย่างใช่ไหมครับดังนั้นให้เราต้องมีชีวิตที่ประกอบด้วยพระวิญญาณเหมือน
อืม
ฟิลิปนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับดังนั้นข่าวประเสริฐจำเป็นกับมนุษย์นะครับเหมือนเหมือนกับขันทีนี่พอเขาได้ฟังข่าวประเสริฐของพระเจ้าในข้อที่สามสิบเก้าตอนท้ายบอกว่า จึงเดินทางต่อไปด้วยความยินดีนะครับในความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนเมื่อคนที่ได้รับข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้รับเอาพระเยซูเป็นพระเจ้าในชีวิตของเขาเขาจะเต็มไปด้วยความยินดีอย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับก็ จบเช้านี้ประมาณนี้นะครับ โอเค อ้าว